อีกสักครู่นะครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 352 ราชบุรีธนบุรี กำลังเข้าสถานีศาลายานะครับ วันนี้ผู้โดยสารก็ค่อนข้างคึกคักนะครับ บางท่านก็มารอ ไปเที่ยวน้ำตกแล้วก็ ทะเลสวนประดิพัทธ์นะครับ บางท่านก็มารอ ขึ้นที่ห้านะฮะ เสียงเวียนนี่ยังก็ ขาประจำนะ4 ตอง 1
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีศาลายาที่สถานีศาลายาขบวนรถ